สวัสดีครับเด็กๆทั้งหลาย วันนี้เรามาดูวิธีการคำนวณนะครับ การคูณโดยใช้ผังตาราง ผังตารางเนี่ยมาช่วยในการคูณทำให้การคูณเนี่ยมีความลักษณะที่ง่ายขึ้นนะครับ ดังตัวอย่างเช่น 45 คูณ 7 นะครับ เวลาเราตั้งตารางก็เป็นสู่ในรูปเมตริกนะครับ ก็มีขนาด2คูณ2นะ2คูณ1นะครับ อันแรก 4 หลัก 10นะ5หลักหน่วยนะครับ แล้วก็7นะครับ แล้วก็ตีหลักหน่วยกับหลัก 10 แยกออกจากกันนะครับ7 5 35 ใส่ 5 5 อยู่ในหลักหน่วยนะครับ 3 อยู่ในหลัก 10นะครับ ต่อไปเอา4คูณ7ได้ 28 8 อยู่ในหลักหน่วย 2 อยู่ในหลัก 10นะครับ เสร็จแล้วดึง 5 ลงมา เอา 8 บวก 3 เท่ากับ 11 นะครับ 11 ตัวเนี้ย 11 ตัวเนี้ย 1 ตัวเนี้ยนะครับ อยู่ในหลัก 10 ก็เอาไปใส่เลื่อนตำแหน่งถัดไปนะครับ หลังจากนั้นเอา2บวก1 2บวก1 2บวก1ก็เท่ากับ3นะครับคำตอบก็คือ 3 1 5 นะครับ เรามาเช็คคำตอบ วิธีการเช็คคำตอบโดยวิธีการคูณปกตินะครับ 45 คูณ 7 นะครับ อันนี้คูณตามแนวตั้งนะครับ 7 5 35 ใส่ 5 ทด 3 7 4 28 28บวก3ได้ 31 นะครับ ผลปรากฏว่าคำตอบได้เท่ากันนะครับ ลักษณะการคูณด้วยวิธีการใช้ตารางกับลักษณะการคูณด้วยวิธีการคูณในแนวตั้งนะครับ อ่ะอีกข้อนะครับ อีกครั้งหนึ่งอีกข้อ สมมุติว่า 46 คูณ 25 นะครับ ตารางก็เป็นขนาดเมตริกขนาด2คูณ2นะครับ เมตริกขนาด2คูณ2 46 46เนี่ย 4เนี่ยอยู่ในหลัก 10 6เนี่ยอยู่ในหลักหน่วย แยกหลัก 10 หลักหน่วยออกจากกันนะครับ 2 อยู่ในหลัก 10 5 อยู่ในหลักหน่วย เราก็ตีตารางนะครับ ตารางด้านบนก็จะเป็นหลัก 10 ด้านล่างก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับ มาดูนะครับ 6 2 12 1 2 1 อยู่ในหลัก 10 2 อยู่ในหลักหน่วยนะครับ ต่อไป 6 5 6 5 30 3 อยู่ในหลัก 10 0 อยู่ในหลักหน่วยนะครับ ต่อไป4คูณ2 4คูณ2ได้8นะครับ 0 อยู่ในหลัก 10 ใส่0นะครับ ตรงหลัก 10 ใส่0 8 อยู่ในหลักหน่วย ต่อไป4คูณ5 4คูณ5 20นะครับ ใส่2 2 อยู่ในหลัก 10นะครับ 0 อยู่ในหลักหน่วย หลังจากนั้นก็ดึงนะครับ อันนี้ได้0เอา2บวก3บวก0นะครับ2บวก3บวก0ได้เท่ากับ5นะครับ อันนี้ที่ครูขีด2เส้นนี่คือตัวผลคำตอบนะครับ ต่อไปเอา1บวก8บวก2นะครับ1บวก8บวก2เนี่ยมีค่าเท่ากับ11นะครับ11 11เนี่ย1ตัวเนี้ยอยู่ในหลัก10นะครับ ดึงไปข้างหน้านะครับ เลื่อนตำแหน่งไปอยู่ในหลักถัดไปนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะได้1นะครับได้1ผลคำตอบนะครับ ผลคำตอบครั้งนี้ก็คือ 1 1 5 0นะครับ วิธีการ ตรวจคำตอบนะครับ โดยอาศัยการคูณโดยวิธีการคูณแนวตั้งนะครับ 46 คูณ 25 นะครับ 6 คูณ 5 ได้ 30 ทด 3 5 คูณ 4 ได้ 20 บวกอีก 3 เป็น 23 นะครับ 2 คูณ 6 12 ใส่ 2 ทด 1 นะครับ ทด 1 4 คูณ 2 เป็น 8 บวกอีก 1 เป็น 9 นะครับ และเอามารวมกันนะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้มีค่าเท่ากับดึง0ลงมาได้ 5 นะครับ 9 บวก 2 ได้ 11 นะครับ ผลคำตอบได้เท่ากัน เห็นไหมครับ ระหว่างวิธีการคูณด้วยวิธีการใช้การคูณในลักษณะแนวตั้งนะครับ กับวิธีการคูณโดยใช้ผังตารางนะครับ แบบไหนใช้ได้ดีกว่ากันก็แล้วแต่นักเรียนจะเลือก โอเคครับ ขอบคุณครับ